เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Word 2013 นะครับ ตอนที่ 1 รู้จักกับโปรแกรม Microsoft Word 2013 โปรแกรม Microsoft Word เป็นโปรแกรมประเภทประมวลผลคำนะครับ Word Processing เป็นหนึ่งในชุดโปรแกรม Microsoft Office นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่มีผู้นิยมใช้งานกันมาก โปรแกรมสามารถสร้างเอกสารได้หลากหลายรูปแบบและสวยงามนะครับ เช่นใบปลิว แผ่นพับ นามบัตร จดหมายเวียน เว็บเพจ ส่งอีเมลนะครับ รวมถึงการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นการแทรกรูปภาพ ตาราง กราฟ ผังไดอะแกรมต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมารู้จักการเข้าสู่โปรแกรมก่อนนะครับ การเข้าสู่โปรแกรมนะครับทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ครับ ดับเบิลคลิกตรงไอคอนโปรแกรม Word 2013 นะครับ ที่หน้าจอเดสก์ท็อปของนักเรียนครับ วิธีที่ 2 นะครับ ให้นักเรียนไปเลือกตรงปุ่ม Start เมนูด้านล่างนะครับ จากนั้นเลือก All Program นะครับ ไปเลือกที่โฟลเดอร์ Microsoft Office 2013 ครับ จากนั้นเลือก Word 2013 นะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่โปรแกรมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะพาเรามาที่หน้าเทมเพลตครับ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตนะครับหรือว่าชุดรูปแบบ ให้เราได้เลือกใช้นะครับ ซึ่งมีเยอะครับ หรือสามารถค้นหาเทมเพลตออนไลน์ก็ได้ครับ นักเรียนก็สามารถพิมพ์เข้าไปครับ สมมติว่าครูจะค้นหาคำว่าแผ่นพับ โปรแกรมก็จะค้นหานะครับเทมเพลตแผ่นพับจากอินเทอร์เน็ตมาให้เรานะครับ นี่ขอกลับไปก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นประวัติการเปิดเอกสารของเรานะครับ เขาก็จะบอกว่าล่าสุดนะครับ เราเปิด เอกสารใดบ้างนะครับ หรือว่าถ้าเราจะเปิดเอกสารอื่นเราก็สามารถคลิกตรงเปิดเอกสารอื่นได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อยากจะให้ลองเข้ามาคลิกตรงเยี่ยมชมก่อนนะครับ ในส่วนของการเยี่ยมชมตรงนี้นะครับ เขาจะบอกเคล็ดลับวิธีการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็บอกว่ามีอะไรใหม่บ้างในWord 2013 นะครับ แนะนำการใช้เค้าโครงและการจัดแนวแบบทันทีนะครับ อันนี้เขาบอกว่า เราสามารถคลิกที่ภาพ แล้วก็ลากไปนะครับ ข้อความก็จะถูกจัดเรียงแบบอัตโนมัตินะครับ การทำงานร่วมกันในมุมมอง Markup อย่างง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นำเสนอมุมมองให้ดูสะอาดตาไม่ซับซ้อนเกินไปนะครับ 3 ครับ แทรกรูปภาพและวิดีโอออนไลน์นะครับ โอ้ เราสามารถแทรกรูปภาพและวิดีโอออนไลน์ได้แล้วนะครับ ในเวอร์ชัน2013 นี้ ในส่วนนี้จะลงรายละเอียดในบทต่อๆไปนะครับ 4 ครับ เพลิดเพลินกับการอ่านนะครับ ตรงนี้ครับเขาบอกว่า คลิกมุมมองโหมดการอ่านเพื่อลองใช้ดูครับตรงนี้ ลองดูนะครับ ข้างล่างนะครับ ตรงแถบมุมมอง คลิกโหมดการอ่าน ก็จะเหมือนเรากำลังอ่านหนังสือนะครับ ตรงนี้กด กลับมาที่เดิมนะครับ แก้ไขเนื้อหา PDF ใน Word ในเวอร์ชัน2013 นะครับ เราสามารถแก้ไข เนื้อหานะครับ เนื้อหาของไฟล์ PDF ในโปรแกรม Microsoft Word ได้นะครับ โอ้ตรงนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ อันนี้ถ้านักเรียนต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรก็คลิกไปที่เว็บไซต์ของเขาได้นะครับ เขาก็จะมี บอกไว้อยู่นะครับ ว่าเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ office.com นะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ การเปิดไฟล์ใหม่นะครับ เมื่อเราอยากจะเปิด ทำงานในไฟล์ใหม่นะครับ เราก็ไปคลิกไฟล์นะครับ เลือกใหม่นะครับ ก็จะกลับมาหน้าเทมเพลตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับครูจะให้นักเรียนเลือกที่เอกสารเปล่านะครับ เข้ามาสู่หน้าโปรแกรม เราจะยังไม่ใช้งานในส่วนของเทมเพลตนะครับ มาดูส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word กันนะครับ ส่วนที่1ครับ ตรงนี้ครับ แถบชื่อเรื่องนะครับ หรือว่า Title Bar ครับ เป็นส่วนที่แสดงชื่อ ไฟล์หรือเอกสารที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับ 2 ครับ ตรงส่วนนี้ครับ เรียกว่าแถบเครื่องมือด่วนนะครับ Quick Access Bar Toolbar นะครับ เป็นแถบเครื่องมือที่รวบรวมคำสั่งที่เราใช้งานบ่อยๆไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกตรง drop down เมนูตรงนี้เพื่อ เพิ่มลบออกไปได้นะครับ ตรงนี้ 3 ครับ ตรงเมนูไฟล์นะครับ เป็นส่วนที่ ใช้เรียกคำสั่งพื้นฐานต่างๆนะครับในการทำงาน เช่นการสร้างเอกสารใหม่นะครับ การเปิดเอกสาร การบันทึกเป็นไฟล์ใหม่ การพิมพ์นะครับ การแชร์การส่งออก แล้วก็การปิดนะครับ อันนี้ จะศึกษากันในบทต่อๆไปนะครับ 4 ครับริบบอนครับ เป็นส่วนที่แสดงคำสั่งทั้งหมดของโปรแกรมครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ ริบบอนนะครับ โดยจัดไว้เป็นหมวดหมู่ครับหมวดหมู่ของเขาก็อยู่ด้านบนครับ หมวดหมู่หน้าแรกครับหมวดหมู่แทรก หมวดหมู่ออกแบบครับ หมวดหมู่เค้าโครงหน้ากระดาษหมวดหมู่การอ้างอิง หมวดหมู่การส่งจดหมายหมวดหมู่รีวิวและหมวดหมู่มุมมองนะครับ 5 ครับไม้บรรทัดครับ ก็เป็นส่วนที่ใช้แสดงอัตราส่วนนะครับ เหมือนไม้บรรทัดทั่วไปนะครับ เพื่อบอกระยะห่างของข้อความในเอกสารของเรานั่นเองครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิด หรือปิดมันได้นะครับ โดยไปที่ริบบอนมุมมองนะครับ ตรงนี้นักเรียนจะเห็น ตรงไม้บรรทัดนะครับ ถ้าเราเช็คออกมันก็จะหายไปนะครับถ้าเราเช็ค ตรงไม้บรรทัดมันก็จะออกมานะครับ 6 ครับพื้นที่เอกสารนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เรา จะพิมพ์ข้อความเข้าไปใส่นั่นเองครับก็เหมือนเป็นแผ่นกระดาษให้เราได้ทำงานนั่นเองครับ 7 ครับจุดแทรกนะครับหรือว่า insertion point นะครับก็คือเส้นตรงที่กระพริบอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ จะเป็นตัวบอกตำแหน่งที่เราจะพิมพ์นะครับ ตัวอย่างเช่น ตอนนี้นะครับจุดแทรกอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าครูพิมพ์ข้อความก็จะออกมาตรงนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนจุดแทรกได้นะครับโดยการใช้เมาส์คลิกนะครับ หรือว่าเราสามารถใช้ลูกศรตรงแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ สมมติว่าครูจะแทรก ข้อความใหม่ตรงข้างหน้าคำว่าข้อความนะครับ ก็ไม่ยากนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะงงกัน 8 ครับแถบสถานะนะครับ status bar นะครับ เป็นส่วนที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นส่วนที่แสดงรายละเอียดของเอกสารอย่างเช่น มีกี่หน้านะครับเราอยู่หน้าที่เท่าไหร่ครับ พิมพ์ไปแล้วกี่คำนะครับ แล้วก็ภาษาอะไรนะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็น ในส่วนของแถบมุมมองนะครับ เราก็สามารถปรับมุมมองได้จากตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการอ่านครับ โหมดเค้าโครงเหมือนพิมพ์ครับก็โหมดปกตินะครับโหมดเค้าโครงเว็บนะครับ เราสามารถย่อครับตรงเครื่องหมายลบนะคลิก เอกสารก็จะถูกย่อออกไปนะครับ เครื่องหมายบวกก็จะเป็นการขยายเข้ามานะครับ ส่วนเส้นตรงกลางนี้ครับเราสามารถคลิกค้างแล้วก็ เลื่อนไปด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นการย่อครับ เลื่อนไปด้านขวามือก็จะเป็นการขยายครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับก็จะเป็นระดับการย่อขยายนะครับเขาก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเราย่อขยายอยู่ ที่หน้าจอกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะครับ การย่อขยายหน้าจอนะครับสามารถ กดได้จาก แป้นพิมพ์นะครับเรียกว่าคีย์ลัดนักเรียนสามารถกดปุ่ม Ctrl ค้างนะครับแล้วเลื่อน scroll เมาส์นะครับถ้าเลื่อนไปด้านหน้าจะเป็นการขยายเข้าไปนะครับ ส่วนถ้าเลื่อนออกมานะครับก็จะเป็นการขยาย ออกมานะครับก็เป็นการ เหมือนกับการใช้ปุ่มลบและปุ่มบวกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปิดเอกสารใหม่นะครับ เราสามารถเปิดเอกสารใหม่โดยไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกใหม่นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับก็จะมาที่หน้าเอกสารใหม่ก็คือหน้า template หน้านี้นะครับเราก็จะสามารถเลือกเอกสารหรือว่าเลือก template ตามที่เราต้องการได้นะครับ คลิกแล้วก็จะได้เอกสารใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนเอกสารเดิมนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ ก็สามารถสลับไปมาได้นะครับคลิกเลือก นะครับ ต่อไปนะครับการบันทึกนะครับการบันทึก จะลองทดสอบการบันทึกงานนะครับ ก็ไปที่เดิมครับเมนูไฟล์นะครับ การบันทึกนะครับจะมีอยู่2คำสั่งนะครับก็คือคำสั่งบันทึก กับบันทึกเป็นนะครับ การบันทึกกับบันทึกเป็นต่างกันยังไงนะครับ การบันทึกก็คือการบันทึกลงที่เดิมนะครับตรงเอกสารที่เรากำลังใช้งานอยู่ หรือว่าก็คือการบันทึกทับ งานเดิมของเรานี่เองครับ ส่วนการบันทึกเป็นนะครับก็จะเป็นการบันทึกเป็นไฟล์ใหม่นะครับ สำหรับการบันทึกครั้งแรกโปรแกรมก็จะบังคับให้เรา บันทึกเป็นอยู่แล้วนะครับถึงเราจะกดบันทึกหรือว่าบันทึกเป็น แต่โปรแกรมก็จะ บังคับให้เรา บันทึก เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็จะเหมือนกันทั้ง2เมนูนะครับตรงนี้ เมื่อคลิกบันทึกแล้วนะครับหรือบันทึกเป็นแล้วนะครับก็จะ เข้าสู่เมนูของการเลือกที่บันทึกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่3หัวข้อนะครับหัวข้อที่1ครับ OneDrive นะครับ OneDrive เป็นการเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์นะครับ ก็คือการทำงานแบบออนไลน์นะครับเก็บข้อมูลไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ซึ่งเราจะสามารถเข้าถึง ไฟล์นั้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆได้ ตัวที่2นะครับคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการบันทึกงานของเราไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานี่เองครับ ส่วนการเพิ่มสถานที่นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มตำแหน่งในการบันทึกเอกสาร อย่างเช่น บันทึกไปที่ Office 365 SharePoint หรือบันทึกไปที่ OneDrive ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ในกรณีนี้ให้นักเรียนเลือกคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะบันทึกงานไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราครับ คลิกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ล่าสุดนะครับ ที่เราได้บันทึกงานไว้นะครับ แล้วข้างล่างครับเรียกดูครับ ถ้าเราต้องการจะบันทึกไว้ที่อื่นแล้วก็คลิกตรงเรียกดู ตอนนี้ก็จะมีหน้าต่างบันทึกเป็นขึ้นมานะครับ เขาก็จะถามเราว่า เราต้องการจะบันทึกไว้ที่ไหนในคอมพิวเตอร์ของเราครับ ตรงนี้ครูขอบันทึกไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้ครับ เราก็ ลบไปก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราต้องการครับ ครูจะพิมพ์ว่าทดสอบการบันทึกนะครับ ในการตั้งชื่อนะครับ เราก็ต้องจำให้ได้นะครับ ว่าชื่อไฟล์ของเราชื่ออะไร ไม่งั้นเราจะหาไฟล์ไม่เจอนะครับ แล้วก็ต้อง จำให้ได้นะครับ ว่าเราบันทึกงานไว้ตำแหน่งไหนของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตรงนี้ต้องจำให้ได้ด้วยครับ เสร็จแล้วก็ไปคลิกปุ่มบันทึกครับ ก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมนะครับ แต่ตอนนี้โปรแกรมได้บันทึกไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูการบันทึกอีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราเลือกบันทึกเป็นนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเลือกบันทึกเฉยๆนะครับ การบันทึกเฉยๆตรงนี้นะครับคำสั่งบันทึกเฉยๆตรงนี้ก็คือ บันทึก ทับงานเดิมของเราก็คือบันทึกเอกสารเดิมนั่นเองครับ ดูนะครับตัวอย่าง สมมติว่าครูพิมพ์ต่อไปนะครับ บอกว่า แบบนี้นะครับ แล้วครูต้องการบันทึกลงในงานเดิมนะครับ ชื่องานก็คือทดสอบการบันทึกนายสะอาดตรงนี้นะครับ ครูก็สามารถไปกดตรง เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกบันทึกตรงนี้ โปรแกรมก็จะบันทึกให้เลยนะครับ เขาจะไม่ขึ้นหน้าต่างให้เลือกพื้นเลือกตำแหน่งบันทึกแล้วนะครับ หรือว่าตรง Quick Access Toolbar ตรงนี้ครับ ก็จะมีปุ่มบันทึกนักเรียนก็สามารถกดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้คีย์ลัดครับเขาบอกว่า Ctrl S นะครับ เราก็กด Ctrl S ตรงแป้นพิมพ์ก็ได้เหมือนกันครับ การเปิดเอกสาร Word ขึ้นมาแก้ไขนะครับ มี 2 วิธี วิธีที่1นะครับ ก็คือเลือกจาก ตำแหน่งในคอมพิวเตอร์ของเราครับ ก็คือเมื่อกี้ครูบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ที่ Drive D ครูก็จะมาเข้าที่ Drive D นะครับ เจอแล้วครับ ทดสอบการบันทึกนะครับนายสะอาดตรงนี้ ก็แค่ดับเบิลคลิกครับ เพื่อเปิดงานขึ้นมาแก้ไข ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ขอปิดไปก่อนครับ อีกวิธีหนึ่งครับ อีกวิธีหนึ่งเราสามารถ เปิดจากโปรแกรมได้นะครับ ตรงนี้นะครับครูจะลองเข้าโปรแกรมก่อน สังเกตดูนะครับ ด้านซ้ายมือนักเรียนจะเห็นครับ ล่าสุดนี่ คือเราเปิดไฟล์ไหนขึ้นมาทำงานนะครับ เขาก็จะโชว์ตรงนี้นี่โชว์ว่า ไฟล์ล่าสุดก็คือทดสอบการบันทึกนายสะอาดตำแหน่งก็คือไดดีนั่นเอง หรือว่า คลิกตรงเปิดเอกสารอื่นๆครับ เลือกเมื่อกี้เราที่คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ไปคลิกคอมพิวเตอร์ เลือกตรงเรียกดูครับ แล้วก็ไปดูที่ไดของเราครับ เมื่อกี้ไดดี คลิกตรงไฟล์ของเราก็ได้เหมือนกันครับ คลิกเปิด มาแล้วครับ งานของเรา สำหรับการบันทึกนะครับครูขอแนะนำอย่างหนึ่งเนาะ การบันทึกนะครับนักเรียนควรจะบันทึกบ่อยๆอย่างเช่นทำไปได้นิดนึง ก็บันทึกนะครับ กดบันทึกกดปุ่มตรงนี้ หรือว่ากด Ctrl S ตรงแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ มันบันทึกนะครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะเกิด ปัญหาครับ เช่นไฟดับ คอม มีปัญหานะครับนักเรียนถ้านักเรียนไม่บันทึกก็จะต้องมาทำใหม่นะครับ แต่ถ้านักเรียนบันทึกไว้แล้ว นักเรียนก็สามารถเปิดขึ้นมาแก้ไขได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอฝากไว้นิดหนึ่งครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบตอนที่1เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ